เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าธนากรเนี่ยต้องการจะซื้อไข่ไก่ขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งร้อยฟอง ซึ่งสำรวจราคาไข่ไก่ขนาดเดียวกันนี้ จากร้านค้าใกล้บ้านสามร้าน ได้ข้อมูลราคาไข่ไก่จากร้านที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนี่ยเป็น สองจุดสามศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาทตามลำดับนะคะ ถ้าเขาซื้อไข่ไก่จากร้านที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เป็นจำนวนห้าสิบ สามสิบ แล้วก็ยี่สิบ ฟองตามลำดับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ธนากรซื้อไข่ไก่มาฟองละกี่บาท อ่ะ ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย เราสามารถเอาราคาไข่ไก่สามร้านมาบวกกันให้หมดและหารสามเลยเนี่ยได้ปะ คำตอบก็คือไม่ได้เนาะ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยธนากรไม่ได้ซื้อไข่ไก่ของแต่ละร้านเนี่ยมาเป็นจำนวนเท่าๆกัน เขาซื้อมาร้านแรกอะเขาซื้อมาเยอะ ห้าสิบ ฟอง ร้านที่สองเขาซื้อมา สามสิบ ในขณะที่ร้านสุดท้ายเนี่ยเขาซื้อมาแค่ ยี่สิบ ฟองเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราหาค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเนาะมาช่วยในการคิด เพราะว่าเขาซื้อมาแต่ละร้านไม่เท่ากัน ก็คือแต่ละร้านเนี่ยมีความสำคัญหรือว่ามีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักในการคิดนั่นเอง น้องจำได้ไหมคะว่าค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักคิดยังไง ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็จะคิดมาจากการเอาน้ำหนักไปคูณกับข้อมูลถูกปะ อ่า แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆกับทุกข้อมูลเนาะ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยก็จะเป็นน้ำหนักบวกกันนั่นเอง น้ำหนักทั้งหมด อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเนี่ยน้ำหนักในที่นี้เนี่ยก็คือปริมาณไข่ไก่ที่เขาซื้อในแต่ละร้านถูกปะ ส่วนข้อมูลก็คือราคาไข่ไก่ของแต่ละร้าน เมื่อเรารู้สูตรแล้วก็มาช่วยกันแทนค่าเร็วค่ะ เริ่มจากร้านที่หนึ่งก่อน ร้านที่หนึ่ง ร้านที่หนึ่งเนี่ยเขาซื้อมาทั้งหมด ห้าสิบ ฟองเนาะ ก็ต้องแทนเป็น ห้าสิบ นั่นเอง ซึ่งราคาจากร้านที่หนึ่งเนี่ยก็คือ สองจุดสามศูนย์ ส่วนร้านที่สองเขาซื้อมา สามสิบ ฟอง ในราคา สอง บาท แล้วก็ร้านสุดท้ายเนี่ยเขาซื้อมาแค่ ยี่สิบ ฟอง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาท อ่า แล้วก็ส่วนด้วยผลรวมน้ำหนักใช่ไหมก็คือ ห้าสิบ บวก สามสิบ บวก ยี่สิบ นั่นเอง อ่า ถ้าแทนค่าเสร็จหมดแล้วก็เหลือแค่คิดเลขแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มาคิดเลขกันดีกว่า เริ่มจากอันแรก ห้าสิบ คูณอยู่กับ สองจุดสามศูนย์ ค่ะ ก็คูณเลขธรรมดาเนาะ เหมือนเดิมนะคะ การคูณทศนิยมก็ เราก็ดูแค่ตัวเลขเลยก็ได้ เป็น สองร้อยสามสิบ คูณ ห้าสิบ ถูกปะ อ่ะ ก็ดึงศูนย์ลงมาเนาะ ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ ห้าสามสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าสองสิบ บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด ข้อนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย อันนี้ สองจุดสามศูนย์ มันสองตำแหน่ง ห้าสิบ อันนี้ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะมีแค่สองตำแหน่งเนาะ ก็จุดไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเอง ถัดมานะคะก็เป็น สามสิบ คูณกับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งความจริง สองจุดศูนย์ศูนย์ มันก็คือ สอง ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ สามสิบ คูณ สอง ซึ่ง สามสิบ คูณ สอง เนี่ยก็คือ หกสิบ นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือ ยี่สิบ คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ อ่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่ต้องสนใจทศนิยมก่อน ก็คูณเลขให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะ นี่ดึงศูนย์ลงมาได้เลย สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สองเจ็ดสิบสี่ ทดหนึ่ง สองหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็น สาม แล้วก็อันนี้มีทศนิยมสองตำแหน่ง อันนี้ไม่มีเลย รวมกันแล้วเนี่ยคำตอบก็จะต้องมีสองตำแหน่งเนาะ ก็จุดไป เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น สามสิบสี่ นั่นเองค่ะ ส่วนตัวส่วนนั้นก็จะต้องเป็น ห้าสิบบวก สามสิบ บวก ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ห้าสิบบวก สามสิบ เนี่ยได้ แปดสิบ ถูกปะ แปดสิบบวก ยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อย งั้นก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง อ่ะ เหลือบวกเลขนิดหน่อยเนาะ อ่า ก็มาดูกัน เริ่มจาก หนึ่งร้อยสิบห้า บวก หกสิบ ก่อนเลย ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ แล้วก็บวกกับอีก สามสิบสี่ ห้าบวกสี่เนี่ยเป็น เก้า สามบวกเจ็ดเนี่ยเป็น สิบ ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น สอง นะคะ ก็เลยได้ออกมาว่าข้างบนเนี่ยเป็น สองร้อยเก้า ส่วนตัวข้างล่างก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเอง ซึ่ง สองร้อยเก้า หารด้วย หนึ่งร้อย เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เลยต้องตอบว่าธนากร ซื้อไข่มา เฉลี่ย สองบาทเก้าสตางค์นั่นเองนะ ก็ข้อนี้นะคะก็ไม่ยากเลยถูกไหม แค่ต้องดูให้ออกเนาะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักใช่ปะ เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อมาแต่ละร้านในราคาเท่ากัน เอ่อในจำนวนฟองที่เท่ากัน ร้านที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย อันมันเป็นห้าสิบฟองสามสิบฟองแล้วก็ยี่สิบฟอง เพราะฉะนั้นเวลาเราหาค่าเฉลี่ยเนาะเราก็ต้องถ่วงน้ำหนักให้มันไปด้วย ไม่สามารถเอา สามตัวเนี้ยมาบวกกันแล้วหารสามได้เลย แต่ว่าต้องทำการถ่วงน้ำหนักเสียก่อน อ่า ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อนี้
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห รักเลยอ่ะ